ที่เหลือขอบชานชาลาที่หนึ่งและสองนะครับ
อีกสักครู่นะครับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สามห้าสอง ราชบุรีธนบุรี กำลังจะเข้าสถานีศาลายานะครับในชานชาลาที่หนึ่ง แล้วก็ขบวนรถฟีดเดอร์นะครับกำลังเข้าในชานชาลาที่สองฮะ
โปรดทราบผู้โดยสารยืนชิดติดขอบชานชาลาทางที่หนึ่งและเดินข้ามไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถครับขณะนี้ขบวนรถชานเมืองที่สามห้าสองต้นทางสถานีราชบุรีปลายทางสถานีธนบุรีเที่ยวกำหนดเวลา หกนาฬิกาสามสิบเก้านาทีกำลังนำขบวนเข้าจอดเทียบครับ
ก็เป็นขบวนแรกนะครับที่เข้าสถานีธนบุรีนะ เป็นอะตอมสี่หนึ่งเอ่อสี่สองศูนย์แปดนะครับ